ตอนนี้เรามาในจักรวาลคู่ขนาน จักรวาลที่แล้วเป็นจักรวาลที่รีวิวทั่วไป อีกจักรวาลนี้เราจะพูดถึงการ spoil การขยี้ว่าดูมาแล้วเนี่ย มันมีแง่มีมุมอะไรบางอย่างที่เราอาจจะพลาดไป หรืออาจจะ ถ้าเกิดรู้เนี่ยโอ้โหมันจะตกใจแบบเชี่ยอยากจะดูหนังโนแลน
<laughs>
อ่ะมาแคะแกะเกากันในบ่มีวันจาก
ภารกิจของอีลุงนี่คือทำอะไรอ่ะคือเป็นหมอผีหรือทำหน้าที่ส่งวิญญาณแต่ตัวเองอ่ะก็ไม่สามารถส่งวิญญาณตัวเองไป ไปได้เนื่องจากว่าเหมือนโดนคำสาปหรือเป็นภารกิจที่ผ่านมาผ่านไปผ่านมาผ่านไปคนตายแล้วส่งไปเกิดนักต่อนนักแล้วให้เกิดในที่ดีๆภารกิจของลุง
เออ
เหมือนโดนคำสาปให้ทำอะไรบางอย่าง แต่วันหนึ่งก็อยากไปเกิดบ้าง แต่ก็ไม่สามารถแล้วก็ไม่อยากรับพรสวรรค์นี้ก็เลยเกิดเหตุการณ์ย้อนอดีตตามไปแก้ปม ของตัวเองมันก็เลยเกิดความวาไรตี้ของเรื่องราวเกิดขึ้น
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยเนี่ยไม่ใช่เลย
อ่านคนละเรื่องเลยเว้ย
คือพูดถึงว่าหนังมันพูดถึงว่าตาลุงคนเนี้ยแทบจะแบบว่าเหมือนหลอกใช้ผีด้วยซ้ำไปอ่ะ คือมันเหมือนค้นพบวิธีจะส่งวิญญาณไปเกิดอะไรอย่างที่มันเล่าในหนังว่า ทำพิธีศพเผา ไม่ต้องเก็บอะไรไว้เนี่ยคือการส่งวิญญาณที่ดีสุดทำบุญนะพูดง่ายๆแต่ลุงอ่ะเลือกเก็บกระดูกไว้ชิ้นหนึ่งทำให้วิญญาณอ่ะค้างๆในโลกเต็มไปหมดไม่เคยช่วยใครเลยคิดว่าช่วยให้เขาพ้นทุกข์จากความทุกข์ทรมานตอนเป็นมนุษย์อ่ะแต่พอตายไปแล้วเสือกเก็บผีไว้เต็มบ้านเลยไหมเก็บเต็มสุสาน
อืมฮึ อืม
เต็มป่าช้าเลยแม้แต่ผู้หญิงคนนั้นมันก็ตั้งใจที่จะไม่ให้เขาไปผุดไปเกิดด้วยซ้ำ แล้วมันเหมือนโดนผีลงโทษอ่ะคือผีเนี่ยในหนังตอนจบอ่ะมันก็บอกแล้วว่ามันพาไอ้ผู้ชายคนนี้ย้อนกลับไปเป็นพันครั้งแล้วให้แก้ไขอดีตอ่ะแต่ไม่เคยแก้ไขเลยไม่เคยช่วยเลยต้องการอย่างเดียวส่งวิญญาณผุดไปเกิดทำไมมึงไม่เคยคิดจะช่วยกูเลย
อืม อืม
ว่าแก้ตัวเป็นพันครั้งแล้วไม่เคยทำสำเร็จไม่เคยแก้ไขอดีตได้เลย แล้วก็กะจะทรมานในลุงคนนี้ไปเรื่อยๆอีกจนกว่าลุงมันจะคิดได้อะ
อ๋อ อ๋อ เขาค้นพบเอาวิธีเอาผีไว้เป็นเพื่อน
โอ้
ก็เลยไม่ยอมส่งวิญญาณทั้งที่เขาภารกิจคือเขาส่งวิญญาณไปเกิดดี
ใช่ คือมัน คือว่าลุงมันเห็นแก่ตัวมากไงคือถ้าเห็นว่าตั้งแต่ตอนเด็กนะมันเป็นเด็กเหงามันไม่มีเพื่อนเลยมันต้องคอยดูแลแม่พ่อก็แบบว่าอารมณ์ร้อนใช่ไหมมันไม่มีเพื่อนเลยการมีผู้หญิงคนนี้มันเลยอยากเก็บผู้หญิงคนนี้ไว้เป็นเพื่อน
อืม
มันก็เลยไม่ทำให้เขาไปผุดไปเกิด ยิ่งพอว่าไอ้ลุงตัวแก่เนี่ยย้อนกลับไปบอกวิธีกักวิญญาณน่ะมันเลยไปตัดนิ้วเลยตัดนิ้วผู้หญิงคนนั้นเก็บไว้เลยเพื่อที่จะคีปผู้หญิงคนนี้ไว้กับมันตลอดชีวิต
อ
มันเป็นืเด็กที่
โอ้
ม
เห็นแก่ตัวที่สุดคือรู้ได้เลยว่าตั้งแต่ตอนที่มันทำพิธีเผาศพแม่มันพยายามจะเก็บกระดูกเพราะว่าไอเดียเดียวของมันก็คือมันอยากจะอยู่กับแม่มันตลอดกาล
โห ไอ้แคร็กเรื่องความลับเรื่องการย้อนเวลาโอเคมันมีตอนท้ายที่มันบอกใช่ไหมแต่ระหว่างทางเนี่ยไม่งงเหรอวะอย่างตอนที่มี หญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ในชุมชนน่ะที่เป็นร้านขายของอ่ะ
มาตามหาแม่ตัวเองที่ตาย
เออตามหาแม่ตัวเองที่ตายไปแล้วก็ ให้ลุงช่วย แล้วอยู่ดีๆก็มาอยู่บ้านกับลุง อยู่สักพักหนึ่งจนอาจเจอแม่ตัวเองแล้วกันเจอศพแม่เจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ทำพิธีเสร็จแล้วก็นั่งรถออกจากบ้านไปในเมืองไปกับเพื่อนไม่ได้อยู่กับลุงและลาลุงพอมาอีกครั้งหนึ่งนอนอยู่ในบ้านเว้ยมันรู้สึกว่า มันชึบจนแบบเอ้ยยังไงวะตามไม่ทันเอ้าตกลงแล้วมึงไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมกลับมา
คือถ้าสังเกตดีๆอ่ะมันเล่นมุกนี้มาพักใหญ่เลยนะมันคือ Butterfly Effect สิ่งใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นในอดีตอ่ะมีอะไรเปลี่ยนแปลงปั๊บมันจะเป็นผลในปัจจุบันทันที ตั้งแต่กระจกประตูกระจกไอ้ตู้เก็บของแตก
แตกอ่าฮะ แขนหุ่นแตก
ไม่ใช่แค่หุ่นของตกแต่งภายในบ้านก็เปลี่ยนแล้วทุกครั้งที่มันย้อนไปในอดีตปั๊บกลับมาเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกครั้งเลย
อืม
พอถึงตรงนั้นก็เหมือนกัน
อืม
ฉากนั้นนะพอพระเอกกลับมาถึงโลกปัจจุบันปั๊บรู้เลยบ้านเปลี่ยนแล้วบ้านไม่มีผนังกั้นเยอะมากปิดมิดชิดซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มี ก่อนหน้านี้เป็นบ้านเปิดโล่งใต้ถุนเปิดโล่งข้างบนก็แทบจะแบบว่าผุๆพังๆแต่พอย้อนกลับมาปั๊บข้างบนติดสนิทข้างๆมีผ้าสแลนคลุมหนาทึบ
อืม อืมอืม
อะไรเงี้ยนี่คือการเกิด Butterfly Effect ขึ้นมาทันทีเมื่อมันเดินทางย้อนอดีต มันเลยไม่รู้สึกติดขัดเลยว่ามันเปลี่ยนแต่เรารู้เลยว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้น ทุกครั้งที่มันเดินทางอดีตปั๊บพอกลับมาปั๊บแย่แล้วต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอน
อืม อ
และหนังมันก็พาเราเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ืม สุดท้ายเนี่ยมันยอมปล่อยวิญญาณทั้งหมดให้ไปเกิดใช่ไหมที่มันเลี้ยงไว้
ไม่เพราะว่ามันรู้สึกว่าคือมันรู้สึกว่าสิ่งที่มันทำในสุดท้ายแล้วมันทำให้
อ๋อมันเผาอะเหรอ
ใช่มันเผาของเก็บของสะสมทุกอย่าง
อ่าเผาที่บ้านเผาบ้านเลย
คือมันคิดว่าการที่มันไปฆ่าแม่ตัวเองต่อหน้าต่อตาตอนมันเด็กอ่ะมันทำให้เกิดปมอีกอย่างหนึ่งแทนทำให้เกิดกลายเป็นโรคจิตหนักกว่าเดิม
อืม
คือถ้ามันบอกว่ามันอ่ะเคยคิดที่จะช่วยเหลือคนในหมู่บ้านเนี่ยเหมือนที่มันเคยช่วยเหลือแม่ ก็คือคนที่เจ็บป่วยทรมานด้วยโรคต่างๆเนี่ยมันเอามารักษาด้วยวิธีผิดถูกไม่รู้
อืม
เพื่อจะปลดปล่อยเขาจากความเจ็บปวดใช่ไหมแต่พอมันไปฆ่าแม่มันเองต่อหน้าต่อตามันอ่ะมันทำให้ความคิดเนี้ยของในเด็กคนนี้เปลี่ยนไปมันยังงงตัวเองเลยว่าแล้วทำไมกูจับมึงมาวะ ทำไมกูไม่จับแม่มึงมาวะเพราะว่าแม่เป็นคนเสียสติที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
อืม
ที่มันไปเจอตอนหลังอีกทีไปเจอแม่ของผู้หญิงคนเนี้ยซึ่งเหมือนเป็นคนเสียสติคนที่อยู่ในบ้านของมันคนแรกที่ตายอ่ะนั่นคือแม่ของหญิงสาวคนเนี้ยที่ขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละซึ่งมีอาการทางจิตมันเลยอยากรักษาไงเพราะว่ามันรู้สึกว่าคนคนนี้คือทรมานจากความเป็นอยู่ในสังคมปัจจุบันมันก็เลยเอามาขังไว้เพื่อจะรักษาพอรักษาไม่ได้ก็ปล่อยให้ตายก็ไปเก็บวิญญาณไว้พอความคิดตอนเด็กมันเปลี่ยนน่ะ
อืม
ความคิดมันคือผิดเพี้ยนไปหลังจากการที่เห็นแม่ตัวเองโดนฆ่าตายต่อหน้าต่อตาเนี่ยมันเลยกลายเป็นแบบคิดไปอีกแบบหนึ่งว่าคนที่ต้องได้รับการช่วยเหลือคือคนที่ผิดปกติ ทางอารมณ์ทางโน้นทางนี้อะไรเงี้ยมันเลยไปจับไอ้เด็กผู้หญิงคนนี้มาแทน
ว่าเปลี่ยนเลยปะ
Butterfly Effect เกิดจากสิ่งที่มันไปปฏิบัติการย้อนอดีตไปเสือกคิดว่าจะไปแก้กลับ เป็นต้นกำเนิดของเรื่องทั้งหมด คือเมื่อก่อนมันไม่ได้ใช่อย่างนั้นเลยแต่ตัวมันนั่นแหละที่ไปฆ่าแม่
มันไปยุ่งกับอดีตเยอะเกินไป
แล้วทำให้ เกิดจากเหตุการณ์ที่มันเจตนาดีกลายเป็นเจตนาร้ายอ่ะ
ก็น่าจะตีความได้อย่างนั้นนะคือมองว่า ส่วนหนึ่งก็คือไอ้ที่หนังมันพยายามจะเล่าว่าการย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยความคิดของตัวคนแก่เนี่ยของลุงคนนี้ก็คือว่าการที่มันต้องเห็นแม่ตัวเองทรมานก่อนตายเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องที่แย่มากในชีวิตมัน
อืม
มันพยายามจะทำจุดนั้นน่ะพยายามจะคลี่คลายจุดนั้นว่ากูไม่อยากเห็นแม่ทรมานจนตายอ่ะ
อืม
พยายามจะช่วยเหลือแม่ให้ไปสบายอ่ะ แต่กลายเป็นว่าวิธีการมันทำให้แย่กว่าเดิมด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยอันนี้มันคือ Butterfly Effect ไงทฤษฎีของ
อืม
Butterfly Effect นั่นแหละ ที่แบบว่า
อีก
ทำสิ่งหนึ่งอะไรก็ตามที่มันเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่มันควรจะเป็นอ่ะมันก็ส่งผลกระทบแบบมากมายมหาศาลโดยที่คุณไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
อื
เอ้ยขอไปดูอีกรอบได้ไหม
มก็ดังนั้น คือมันซับซ้อนแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็บอกว่าแก้ไม่ได้ทุกอย่างมันก็เลยเผาทิ้งทั้งหมดเลย แต่เผาทิ้งกลับกลายเป็น butterfly effect หนักกว่าเดิมอีก
ก็ไม่รู้ว่าหนักกว่าเดิมหรือเปล่านะเพราะว่าพอมันเผาทุกอย่างทิ้งหมดเนี่ยตัวมันเองตายเนี่ยแต่ในอดีตอ่ะมันก็เหมือนไปนับหนึ่งใหม่ไปเป็นอดีตอีกแบบหนึ่งที่ผีตนนั้นจะเป็นคนเล่าเรื่องต่อถ้าจะมีการแก้ไขอดีตครั้งหรือผีพยายามจะทำนะก็อย่างที่บอกว่าผีมันพาลุงคนนี้ไปไม่รู้กี่พันรอบแล้วอ่ะเพื่อที่ให้ลุงแก้อดีตให้ได้ให้ดีที่สุดเท่าที่ลุงคิดได้แล้วอ่ะคือตอนนี้ลุงคิดได้วิธีที่ดีสุดคือกูไม่ควรจะเกิดขึ้นอ่ะกูควรจะตายตั้งแต่ตอนเด็กอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่ามันก็เป็นแค่อีกหนึ่งวิธีที่ไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่า การที่ตอนจบเนี่ยผีย้อนกลับไปเมื่อ50 ปีก่อนแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะนั่นก็คือ ไปหวังว่าลุงจะคิดได้ดีกว่านี้หรือเปล่าอันเนี้ยมันก็เป็นคำถามที่แบบว่าหนังก็ทิ้งไปเปิดว่าสุดท้ายแล้วมันแก้ไม่ได้สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นไปแล้วมันช่วยมันคุณจะไปแก้ไขอดีตอะไรไม่ได้ยกเว้นว่าคุณจะมีจิตสำนึกตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย
อีกครั้งแรกอ่ะคิดว่าจะเป็นเหมือนกุมารทองเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องมันฆ่าใครบ้างไหมเรื่องนี้ หรือไปเก็บศพอย่างเดียวทำพิธีส่งวิญญาณเก็บวิญญาณอย่างเดียว
มันฆ่าใครบ้างไหมเหรอไม่รู้เหมือนกันนะตอนที่มันพอว่ามันไปฆ่าแม่ตัวเองอ่ะ มันกลับมาวิญญาณมากกว่าเดิมเยอะเลยนะวิญญาณที่สุสานอ่ะเพียบเลยตอนแรกมีประมาณแบบ5-6
อืม อืม
ตนเองนะ มีแบบแค่กลุ่มเดียวอ่ะ
ใช่ใช่ พอ
อืม
แต่พอ
ตอนหลังยืนอยู่ในป่าเต็มเลย
มีเป็น20เลยอ่ะซึ่งอาจจะฆ่าก็ได้นะเพราะว่าจากพฤติกรรมที่มันทรมานเด็กผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบต้องเอาคนแก่มาแล้วแบบว่าเหมือนเอามารักษาระดับหนึ่งอ่ะมียาสมุนไพรโน่นนี่นั่นพอรักษาไม่หาย อาการทางจิตอ่ะมันช่วยไม่ได้อะไรเงี้ยมันผิดวิธีมันไม่ได้มีหลักการอะไรเงี้ยแค่ความรู้สึกว่ามันอาจจะช่วยได้อะไรเงี้ย มันก็เลยอาจจะไม่ได้เยอะศพเท่าไอตอนที่มันเป็นพฤติกรรมแบบผิดเพี้ยนก็ได้
อื
อืม
ม
พอมันไปเปลี่ยน mindset เด็ก
ถ้าเรา
มันก็เลยทำให้ มีศพมากกว่าเดิมเพราะว่าพอเด็กมันเปลี่ยน
อืม
mindset ไปแล้วไงเลยทำให้เกิดอาชญากรรมตัวน้อย
อืม
คอยดัก
อืม
อือฮึ
วิญญาณมากกว่าเดิม
อือฮึ
คือไอตอนแรกมันก็ก้ำกึ่งอยู่นะว่าไอ้ลุงคนเนี้ยมันเป็นคนดีหรือคนชั่วนะตอนเปิดเรื่องมาเนี่ย
เออเออเออใช่ใช่
อืม
การที่มันเอาคนมา ขังไว้เนี่ยโดยอ้างว่าเอามารักษาเงี้ย มันก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่มันทำถูกหรือผิดนะก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่มันช่วยได้จริงหรือเปล่า
อือฮึ
การพอตายไปแล้ววิญญาณอยู่ในป่าช้าเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าอยู่อย่างมีความสุขหรือเปล่านะเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ลุงคนนี้ทำมาเป็นเรื่องดีเรื่องชั่วมันรู้สึกได้เลยว่าลุงเหมือนเป็นฆาตกรโรคจิตนะเหมือนฆาตกรต่อเนื่องกันแหละสุดท้ายแล้วมันก็ดึงเรื่องราวของยุคสมัยเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือพอเมืองบ้านเมืองมีความเจริญที่มันอยู่ห่างไกลอ่ะ
อืม
คนก็เข้าเมือง หายไปไม่มีใครรู้เพราะว่านึกว่าเข้าเมืองไปแล้วไปทำงานไปหางานทำไปหาชีวิตที่ดีขึ้นชนบทที่ย่ำแย่ก็ปล่อยทิ้งไปใครหายไปก็ไม่สนใจเพราะคิดว่าไปได้ดีแล้ว มันก็เลยเกิดช่องว่างระหว่างชนชั้นระหว่างสังคมเยอะขึ้นทำให้เรื่องราวร้ายๆมันเกิดขึ้นได้ในชุมชนแบบนี้ไง
เออ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ฉากที่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็เป็นคล้ายๆผู้หญิงลันลา ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะแต่เขาโชว์นิ้วอ่ะแสดงว่า butterfly effect ของเด็กคนนั้นอ่ะไปตัดนิ้วมันอ่ะ มันกลับมาอีกทีนิ้วมันขาดไปอ่ะ
ใช่
คือมันอย่างนี้ไหมไอผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมไอตัวลุงที่อีที่มันโบกมือลาลุงอ่ะนั่นคือ
อืม
เหตุการณ์นั้นอะผ่านไปหมดแล้วแต่อีกจักรวาลหนึ่งพอมันกลับไปทำเรื่องกับไอเด็กคนนั้นให้เด็กคนนั้นเปลี่ยน
อืม
อืม
mindset ผู้หญิงที่โดนตัดนิ้วเนี่ยเป็นอีกเส้นเวลาหนึ่งละ
ใช่ใช่ใช่
อีก อืม
อืมมันคืออย่างนั้นแหละ
จริงๆแล้วอ่ะถ้ามันจบแบบสันติสุขก็คือผู้หญิงคนนั้นอ่ะจากไป
อืม
แล้วก็จบปิดเรื่องไปเลยแต่การย้อนเวลากลับไป ฆ่าแม่อะ ทำให้ผู้หญิงคนนี้กลับมา
ไม่รู้ว่ากลับมาหรือเปล่าหรือจับมาตั้งแต่แรกมันสลับตัวน่ะไม่ใช่กลับมานะหมายถึงว่าในตอนแรกอ่ะมันไปจับแม่มาแต่ครั้งเนี้ยไทม์ไลน์เนี้ยไทม์ไลน์ในตอนจบอ่ะมันไปจับลูกสาวมาแทนไม่ใช่จับแม่ เพราะในเนื้อเรื่องมันบอกว่าผู้หญิงคนแก่นั่นแหละเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะหายไปประมาณ2-3 อาทิตย์ใช่ไหมก่อนเกิดเรื่องอ่ะที่ตำรวจตามหากันอ่ะ แล้วก็คาดว่าตายแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วพอไทม์ไลน์ใหม่เนี่ยที่มันกลับมาหลังจากที่มันไปฆ่าแม่ตัวเองอ่ะกลับมาปุ๊บเนี่ยก็คือช่วงเวลาเดิมก็คือ2-3 อาทิตย์หลังจากมีผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไปแต่แทนที่จะเป็นแม่ที่เป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวกลายเป็นลูกสาวของร้านขายก๋วยเตี๋ยวแทนแม่ยังอยู่ร้านอยู่เลยแม่ยังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย แต่ลูกสาวหายไป มันคือไทม์ไลน์ใหม่มันคือ
ที่
alternate timeline
อืม
สรุปแล้วลุงเผาตัวเองแล้วตายไหม
ตาย
ตายเด็กไงมันตาย
เป็นวิญญาณใช่ไหม
ตาย
มันตายมันขังตัวเองแล้วเผาบ้านตอนเด็กไงมันไม่มีโอกาสกลับไปแก้ตัวได้อีกแล้ว
คือ ถ้าจะแก้ตัวคือแก้ตัวตอนเด็กอ่ะเพราะเด็กยังอยู่
ใช่ต้องแล้วมันจะเหลือไทม์ไลน์ให้แก้ตัวสั้นมาก
เออ เริ่มใหม่อ่ะ
มัน เออ
ใช่
อืม
แต่ไทม์ไลน์นั้นเป็นไทม์ไลน์ที่สำคัญมากไงไทม์ไลน์ที่พ่อแม่ของผู้หญิงคนนั้นจะมาไง
อือฮึ อือฮึ
จะช่วยปลดปล่อยวิญญาณผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอเค ก็ถ้าใครไปดูมาแล้ว ก็มาคุยกันทั้ง2ช่องทาง Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนัง แล้วก็จะเจอพวกเราทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ